สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง GADGETS สามหกห้า Day ครับ วันนี้เรามีวิธีการ setting ตัวกล้องติดรถยนต์ครับผม วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ setting กล้องติดรถยนต์แบบง่ายภายใน ห้า นาทีกันครับ อย่างแรกเนี่ยให้เราดูที่ตัวกล้องก่อนเลยครับ เวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยจะเห็นนะครับ เห็นไหมมันจะมีการบันทึกภาพอยู่เป็นตัวเลขสีแดงๆรันเวลาต่างๆ แล้วก็เป็นตัวปุ่มสีแดงๆกระพริบกระพริบอยู่อย่างเงี้ยครับ แสดงว่าตัวกล้องเนี่ยมันยังบันทึกภาพอยู่ อย่างแรกที่เราจะทำเนี่ยควรจะหยุดตัวนี้ก่อน เพราะว่ามันไม่สามารถเห็นไหมฮะ มันไม่สามารถกดอะไรได้เลย เราควรจะกดโอเคหนึ่งทีครับ เพื่อให้เวลาเนี่ยหยุด อ่า เพื่อให้การบันทึกเนี่ยภาพเนี่ยหยุดก่อน หลังจากนั้นครับ อย่างที่สองเนี่ยเราลองมาดูครับว่าตัวกล้องเนี่ยมันมีอะไรที่เราควรจะเซตค่ามาบ้างไหม ไอตัวเวลาต่างๆพวกเนี้ยครับ อ่า วนลูปหรือว่าค่าแสงอะไรพวกเนี้ยครับ ไม่ควรจะไปยุ่งกับมันครับ เพราะว่ามันถูก setting มาจากทางโรงงานแล้ว เป็น standard มาตรฐานสากลอยู่แล้วครับ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือเนี่ยครับ เสียง อัดเสียง อัดไมค์ อัดเสียงในรถต่างๆ คือถ้าเราอยากได้เสียงในรถ เราควรจะเปิดไมค์เอาไว้ อย่างตัวนี้ ตัวนี้มีการปิดไมค์ไว้ ให้เรากดไปที่เมนูหนึ่งทีครับ อ่า มันจะเป็นการตั้งค่าภาพต่างๆทั้งหมดเลย แล้วก็เสียงให้เรากดตัวดาวลงมา เราจะเปิดเสียงใช่ไหมครับ เรากดโอเคหนึ่งที ครับ แล้วก็เลื่อนลงมา เดี๋ยวผมย้อนกลับไปให้ดูนะครับ อ่ะ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ตัวเสียงเนี่ยก็จะถูกเปิดแล้ว อย่างที่สองเนี่ย เวลาที่เราจะตั้งค่ากล้องติดรถยนต์เนี่ย อย่างที่สองคือภาษาครับ อ่า ครั้งแรกที่เรากดเมนูมาเนี่ย มันจะเป็นการ setting ตัวภาพต่างๆ และเสียงต่างๆนะครับ จะเห็นว่าแถบสีฟ้าเนี่ยมันขึ้นอยู่ตรงตัว ภาพวิดีโอที่เป็นตัวคัตสำหรับตัวถ่ายภาพนะครับ ให้เรากดเมนูอีกหนึ่งที อ่า มันก็จะมารูปประแจกับรูปไขควงนะครับ ให้เรากดเลื่อนลงมาครับ ก็จะเห็นว่ามันมีอะไรบ้าง เห็นไหมฮะ อย่างที่สองที่ควรทำเนี่ยคือภาษา ภาษาเนี่ยถ้าเกิดเราเลื่อนลงมาเนี่ย เอ บี เนี่ย หรือว่าบางเครื่องเนี่ยเป็นตัว A เนี่ย ให้เราเดาได้เลยว่าเป็นภาษา กดโอเคเข้าไปเลยครับ เราต้องการภาษาไหนเนี่ยแหละคือเราก็เลือกเอาได้เลย อ่า กดโอเค อย่างที่สามคือเวลาครับ สำคัญมากนะครับ เวลาเนี่ย ให้เรากดเลื่อนลงมา ที่เวลาใช้ตัวดาว เลื่อนลงมา แล้วกดโอเคครับ ปึ๊บ อ่า จะเห็นว่าเวลาเนี่ยมันมีการตั้งเอาไว้ที่ปี สองพันยี่สิบหก ใช่ไหมครับ เราอยากจะตั้งเวลาเป็นปัจจุบันใช่ไหม ให้เรากด อัพขึ้นไป อัพคือมันจะย้อนกลับไปครับ เดี๋ยวผมกดให้ อัพคือย้อนกลับไป ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปึ๊บ ให้เรากดโอเค ถ้าเกิดเราได้ปีที่เราต้องการแล้วกดโอเค สีฟ้าก็จะเลื่อนมาอีกช่องหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นเดือนครับ เราก็เลื่อน อันนี้เป็น แปด เดือน แปด เราอยากเพิ่มก็ดาวลงมาครับ เลื่อนลงมา เก้า สิบ กดโอเคครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ถ้าเราอยากจะเลื่อนเพิ่มเวลาก็ย้อนกลับไปก็คือเนี่ยฮะ อยากเพิ่มขึ้นก็ดาว กดโอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นเวลาต่างๆ เวลาเนี่ยก็อยู่ที่เราตั้งเลย ควรจะตั้งเวลาที่ตรงกับมาตรฐานนาฬิกาทั่วไปเลยนะครับ อาจจะเกินได้นิดหน่อย หนึ่งถึงสอง นาที อันนี้แล้วแต่เรา เหมือนกัน เหมือนเดิมครับ เวลาตั้งค่าคือกดโอเค อยากเพิ่มอยากเลื่อนลง หรือว่าอยากเพิ่มเวลาลดเวลาก็เลื่อนขึ้น อัพ กับดาวครับ กดโอเค หลังจากเราตั้งเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย ให้เรากดเมนู ย้อนกลับไปครับ แล้วเราก็มาเช็คดู เห็นไหมครับ เวลาต่างๆ หกโมงสี่สิบสอง วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่า แสดงว่าตัวนี้เราตั้งค่าถูกต้องเรียบร้อยหมดแล้ว ให้เรากดโอเคหนึ่งที ปุ๊บ ตัวเครื่องก็จะบันทึกภาพเลย อันนี้คือการตั้งค่ากล้องติดรถยนต์ง่ายๆภายใน ห้า นาทีครับ สำหรับการใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้งานง่าย แล้วก็ตั้งค่าไม่วุ่นวายครับ ไม่ต้องไป setting เกี่ยวกับพวกภาพต่างๆ ต่อมาครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้อีกนิดนึงก็คือ ที่สำคัญมากๆคือการดูภาพย้อนหลังของกล้องครับ วิธีการดูภาพย้อนหลังนะครับ ทำเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลยครับ โทษที หนึ่ง คือกดหยุดก่อน หยุดเวลาก่อนนะครับ หนึ่งที ปึ๊บ อย่างที่สอง ให้สังเกตคำว่าโหมด ตัวนี้จะเป็นวิดีโอ เห็นไหมฮะ กดโหมดหนึ่งทีครับ อ่า ก็จะกลายเป็นโหมดถ่ายภาพ เห็นไหมครับ กดโหมดอีกหนึ่งทีครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นเล่นเพลย์ได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเพลย์กดโอเค เห็นไหมฮะ ก็จะเพลย์วิดีโอย้อนหลัง คือตัวนี้เวลาเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เราสามารถใช้กล้องเนี่ยเปิดดูย้อนหลังได้เลย จะได้ไม่ต้องเอาเข้าคอมพิวเตอร์ หรือว่าเอา เอส ดี card เนี่ยมาใส่โทรศัพท์ คือเราเล่นผ่านตัวกล้องติดรถยนต์ได้เลยครับ อ่า เราหยุดก่อนนะ ปึ๊บ แล้วเราก็กลับไป ถ้าเราไม่เอาเรากดโอเคหยุด แล้วกดที่โหมดเหมือนเดิม อ่า โหมดก็จะย้อนกลับไปที่ภาพวิดีโอเหมือนเดิมครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นการ setting ตัวกล้องติดรถยนต์ง่ายๆ ภายใน ห้า นาทีให้กับทุกคนเนี่ยได้ setting ตัวกล้องใช้ในชีวิตแบบประจำวันกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าเราอาจจะมีวิธีการตั้งค่าต่างๆของตัวกล้องหรือว่าเป็นกล้องบ้าน กล้องติดรถยนต์ หรือว่าสินค้า ไอ ที ต่างๆมาทำคลิปให้ทุกคนได้ความรู้กันนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ